ธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็พาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศบ้านสลาวในยามเย็น บรรยากาศเป็นเช่นไรนะก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ
วันนี้ ก็มีธุระ
บ้านสลาวในยามเย็นในซอยกลางเดินทางเข้าไปบ้าน
เข้ามาบ้าน โยมพ่อโยมแม่ซะหน่อย เก็บบรรยากาศ
เพื่อไปทำธุระเนาะกับโยมพ่อโยมแม่นะบรรยากาศเป็นเช่นไร
ซอยกลางบ้านสะเลา
ก็พาทุกท่านดูชมและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ฝากทุกท่าน ได้ดูได้ชม อ๋อสวยไอ้หนู
กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง
<laughs> สวยกระเต็มเลยอ๋อ
YouTube วัดสลาวนาก๊อกของเราด้วยนะ
ผักสวนครัว
ก็จะเป็นการขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่านทุกคนชมบรรยากาศได้เลยนะ
สวยกระเต็ม <laughs> โอ้
ทุกท่านทุกคน
เดี๋ยวให้บ้านตกประหยัดรายจ่าย <laughs> ก็บรรยากาศ ภายในบ้านสะเลาซอยกลาง นะทุกท่านก็ จริงบ้านเรือนชานบ้านช่องนะก็ใหญ่โต นะสวยงาม มากมาย นะก็พาทุกท่าน ชมดูบรรยากาศ บ้านสะเลา ในซอยกลาง นี่สันอันนี้ก็บ้านน้องดาววิภาดาก็ ไม่หมดนี่ก็ไม่ทองคำ หลายรุ่นนะ โอ้ ครู โอ้ กินอะไร ตูน ขนมอ๋อ ขนมขนม โอ้อันนี้เล่นว่าวด้วย
ครับ
ทำไมมันขึ้นสูงๆล่ะ
ไม่มีลม
ไม่มีลมไม่มีลมเปิดพัดลมเอา
อ้าว
จะได้มีลมเยอะๆอ่า อ่าเนี่ยเข้ามา ในหมู่บ้านซอยกลาง บ้านสะเลานะก็ก็ตอนเย็นแล้วนะผู้คนก็ กำลังเยอะแยะมากมายในบ้านลุงนะ โอ้นี่ก็ข้าวซอยบ้านโยมพ่อโยมแม่นะ ทุกท่าน <coughs> ครับผม ได้ทำอะไรเนี่ย โอ้ ทำอะไรครับ เออ อายุทำอะไรวายุ เชื่ออะไรบ้างอะ เชื่ออะไรบ้าง <laughs> เชื่ออะไรบ้าง นาตีครับโอ้วายุครับโอ้ วายุครับ
ตาได้ของเล่นเยอะ
ฮะ เออไปเรียนที่วัด <laughs> อ่าแล้วอมซะนะ
นี่อยู่บ้านจะโอ้ยจะเก
อ๋อจะแกนะแกนะ
นู้จะเกเปียกแกถู
อ๋อกันนั้นเอาเลย
ที่เน่าเองเกสดายกบาลไตร
อ๋อก็ได้
คงโกนโกนเน่าแม่เอาไว้ต้องเพชร
อ๋อ อ๋อ เพบอ๋อ
ตา
ครับผม โอ้ บรรยากาศเนาะ ซอยหมู่บ้านก็จะมีร้านตัวน้อยๆ มาวิ่งเล่นด้วยเนาะ โตแล้วนะลูกตายายก็ปล่อย <laughs> ไม่ค่อยดูแลเท่าไร เล่นตามอัธยาศัย อันนี้ก็มาที่บ้านของโยมแม่โยมพ่อโยมแม่นะ ทุกท่าน <laughs> ก็พามาดูบ้านซะหน่อย นะก็ ลูกชายคนโตโหบายอะไร
น้อง
อ๋อ
ทางโฮปนะ
โฮปตนาสัน <laughs> ลูกชายเนาะอาตมาลูกชายคนโตบวชมาสี่สิบปีนะ ก็บ้านพ่อแม่ก็อยู่อย่างที่เห็นนี่นี่แหละนะ <laughs> นางโยทบอลไงนะในช่วงนะ
แค่ไอ้เหรอ
แค่ เมียกเหรอ
แค่เมียก
เออ
แค่กร้อยจะแค่กุน
เออแค่ประกุนแค่กร้อยเนาะ
อยู่ไงนาของบ้านเด้อปรับ
เอออยู่ไงนะก็อ้อยอยู่จานนะโอเคเมื่ออ้อยอยู่ไงนะอ้อยเราไงเศร้างานตึ๊ดโอเคบ้านโมทบอลพองไง <laughs> อ้อยเราไง
จานาจานาดหรือจาสุกเรื่อย
ได้เนี่ย
สมอม
ฮะ จานาก็บ้านเนาะ
อยู่จาเลยนะ
เอออาจารย์กี่เมื่อว่าไงไม่
ดัก
เออ จำเราปีเขมรก็มาตีมเจ็ดใดต่อเขมรวันที่สิบหก โอ้น้องเต็มไม่แค่น้องตันติง
เต็มไหนตัว เราไม่แค่
โอเคเด็ด
อันนี้แค่เมียก
แค่เมียก แค่เมียกได้แค่เมียกแค่ประคุณเนาะ โอเคมือนะเราช่วงหน้าบ่เนี่ย โอ้ย
โอ้ยจานกี่มือวะ
จะมืออาจารย์เนาะอาจารย์นะมือ
จานสุดเรงก็เตะ
เรงบ้านเนาะจำโอ้ย
สุดเรง
เรงบ้านเนาะโอ้ยตรองไงซ้องกันติดเนาะคือบ้านมือเธอบอลพอง ตรองไงเซ็งคิมก็เรียมมา มันปนนะ <laughs>
เอออ่ะ สุก
อืม
ก็เป่า
เออ
เป่า
เป่าเลย
เป่าเป่า
มันถือบอล
นะสุกปุกนอตี
บอกปุกนอ
อมที
อืม
ไงนะไงโอ้ยจ่าที่มือบานไงก็ได้โอ้ยปรับเหนียวโอ้ย
อืม
ได้สรกมาปรับไอ้โต
อ่า
ប្រាប់ទីដីខ្នាដី
เออ
ស្រុកក៏កើតមកប្រាប់
อืมไม่ทันจะ
នោះក៏មលឺផ្សាយជួយជកាត
เออ
វាបនបាក់ប្រាប់ទេបន
อ๋อบอลมาปรับเด้
ប្រាប់គឺទីម៉ាយតគីក៏នេះមក
เออมาเด้อปรับเนาะ
មកដល់ប្រាប់ប្រាប់ទីស្រុកឆ្ងាយ
อืม
នៅស្រុកជឿ
ครับผมโอ้ใครเนี่ย โอ้ มัวทางเล่นนี่นะเมื่อไงไอ้เนี่ยแต่เมื่ออ้อยกินน้ำยเชียนเราเมื่อจะ จา
មើលស្រុក ត្រើយមើលទុកបានថ្ងៃណា
จาก ครับผมเสื้อทำอะไรครับ
ចាំ ខេនេះកំពុងបានប្រហែលកើត
อ่า
ថាទេពគុណ
ประกุล เมียประกุลเนาะเนาะเมื่อกี้
ហើយ ខ្ញុំ មៀក
เมียเนาะ
មើលថ្ងៃមើលខែចាំហៀប ដាច់គ្នាសិននំទៅមើល
อ่า อ่า
ប្រាប់គ្នាទុក
อืม
ឃើញចកេសៅចកេណា
อย่าไปใกล้นะลูกเดี๋ยวมันกัดนะ
ไอ้ดำ
อืม อันนี้มันกัดคนเป็นตอนนี้
อายุ
อายุ
จ้า
เออ
จ้า
เล่นกับหลานน้อย ว้าย
แกอยู่นึกไปเอาโอ้ยดอกเจง
เออเป็นอะไรติดแผล ยุงกัดบ่
เออ
เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย คนทุกหล่อชื่ออะไร
กันกัน
เกิ้ลวะโอ้ชื่อเกิ้ล
กันคุณเจ้า
เออนี่วายุมาด้วยเออลูกหล่อๆ
รถตัว
ไอ้เกิ้ลครับ ไปเรียนที่วัดเลย เออมาเล่นกับหลานน้อยโยมแม่ แล้วก็บ้านเนาะบ้าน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  เรือนที่อาศัย อ่า <laughs> ตามัวไม่ยอมกินข้าวเลยตาไม้ดำ
มาอธิบายว่าเทิด
<laughs> สบายเป็นไงมันนอนน้องตาก็สบาย อ๋อ
ยิงกัน
กันกัน เอาแล้วโต๊ดพากันเล่นอะไรเนี่ย
สมได้กิโยมนะครูด้วยกันนะ
อืม
พี่ขอเป็น
โยมปรับ
ดำเอง
อ่าก็มาคุยธุระอ่า ที่บ้านของโยมพ่อโยมแม่เสร็จแล้วเนาะเกี่ยวกับ กำหนดการการทำบุญน้องชายที่เสียชีวิตไป ช่วงโควิดที่ผ่านมานะก็ จะไปปรึกษาปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ท้องถิ่นนะ ก็เป็นเช่นไรนะก็คอยดูและคอยติดตามต่อไป นะทุกท่านก็ในส่วนนี้ก็ นี่คือบ้านโยมพ่อโยมแม่นะของพระอาจารย์ของหลวงตา นะก็ อยู่ประมาณที่นี้อยู่กันสองตายายนะทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านก่อนนะ ทุกท่าน <laughs> โอ้ตอนหน้าเชิญละ <laughs> ไปไหนเยอะแยะ สาธุตาหน้าเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เป๊กเลย <laughs> โอ้ นี่ก็นอนในกำแพงก็มี อาเต็งอาตูน นี่โรงเรียนบ้านนาก๊อก <laughs> อาโตด อ่ากลับแล้ว <laughs> ก็บรรยากาศ เดินทางกลับวัดแล้วนะทุกท่านบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านยามเย็น มาทำธุระที่บ้านของโยมพ่อโยมแม่เสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับนะยามเย็น ก็อยู่ไม่นานเพราะว่ากำลังที่จะทานข้าวกินข้าวเย็นกัน